นี่สิ
ได้โอกาสจากการจ่ายบอล
อื้อหือ อ้าวเฮ้ยอะไรอะ
จุดโทษ ลูกนี้เป็นจุดโทษครับ
อะไรวะน่ะกูเข้าบอลเบา
โชคดีที่ผู้ตัดสินไม่แถมใบมาให้
ๆดูอะไรวะน่ะ
แค่จุดโทษก็น่าจะพอแล้วนะครับลูกนี้ไม่น่าจะต้องมีบทลงโทษอะไร
โอ้ยเชี่ยเตะใส่ขากู เฮ้ย กูโดนเตะกูโดนกูโดนจุดโทษ สภาพชีวิต อะไรวะน่ะ กูเข้าไปฝังทางบอลแล้วใคร
ได้ฟาวล์ฉาย
เออ กูจะรั่วเลยเมื่อกี้โดนเตะแต่โดนจุดโทษ <laughs> มาสิมาสิ ยังไง ยังไง
ลูกนี้กระดอนคันกลับมา
โอ้โห เฮ้ย
กาก้า
โอ้โห โดน
ไปทำประตูได้
กาก้าผมอืมอ่าเอาดิจังหวะฟาวอะ อะไรวะน่ะ
จุดโทษ
โอ้โห
ลูกนี้เป็นจุดโทษครับโชคดีที่ผู้ตัดสินไม่แถมใบมาให้
กาก้ามึง โอ้โหกาก้ามา มาล่อหน้าแข้งกูแต่มึงได้จุดโทษ
แค่จุดโทษก็น่าจะพอแล้วนะครับลูกนี้ไม่น่าจะต้องมีบทลงโทษอะไร
โอ้โหกูงงกับมึงเลยกรรมการเดนฮาร์ก ดูอ่ะดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง โดนทำฟาวแต่แต่โดนจุดโทษอ่ะ นี่เปิดตีเปิดตีแล้วก็นี่โดนเอาคืนก็ปากกลับไปโดนจุดโทษเลย
จุดโทษ ลูกนี้เป็นจุดโทษครับโชคดีที่ผู้ตัดสินไม่แถมใบมาให้
โอ้โห โอ้โหแม่งอิทธิพลเลโอมาดริดปะเนี่ย
แค่จุดโทษก็น่าจะพอแล้วนะครับลูกนี้ไม่น่าจะต้องมีบทลงโทษอะไร
จะรั่วเลยกู อ่ะคุณเครื่องกูดูภาพใจตอนนี้อ่ะเบียดกันมาครับผม
จุดโทษ
โดนล่อหน้าแข้งแล้วกูโดนฟาว
ลูกนี้เป็นจุดโทษครับโชคดีที่ผู้ตัดสินไม่แถมใบมาให้
โอ้โห